สวัสดีจ้ะทุกคนวันนี้มาซื้อของกับพี่แอนดี้จ้ะนะ อันนี้โซนของเอเชียจ้ะมีมาม่า เราจะเอาแบบมาม่าต้มยำ นี่ อันนี้แบบเผ็ด อันนี้มีน้ำมันหอยของไทยจ้ะขวดเล็ก น้ำจิ้มไก่ไทยด้วยจ้ะถุงเล็ก นะอันนี้ ถุงละ แปดปอนด์เอ้ยสองปอนด์แปดสิบจ้ะนี่ ข้าวสารไทย อันนี้ก็เส้นขนมจีนจ้ะ ก็แกงเขียวหวานจ้ะ ไทย มาจากเมืองไทยไทยกรีนเคอรี่อันนี้ก็ แกงเผ็ดจ้ะ แต่ยี่ห้ออะไรจอยไม่รู้ด้วยเพื่อนๆ อันนี้บรรดาข้าวจ้ะ ก็จ้ะ จอยก็มาเอามาม่าจ้ะเพื่อนๆ แต่ไม่ใช่ของไทยนะ What you get? What you get?
Oh, I've got some uh, purple broccoli.
But what you have?
Yes, for the next three days, beans, eggs, broccoli, vegetables.
โทษทีเด้อเพื่อนๆเอ้ย กล้องจะสั่นหน่อยอันนี้พริกจ้ะบรรดาพริก อันนี้พริกเขียวบ้านเราจ้ะนะ อันนี้ถุงละปอนด์หกสิบจ้ะ อันนี้เผ็ดที่สุดเผ็ดที่สุด มีหลายอย่างจ้ะ เยอะแยะ นี่ของจอย ขิงจ้ะ วันนี้ก็ผักสลัดจ้ะในผักกาดขาวจ้ะ ผักกาดขาวก็ปอนด์ยี่ห้า พี่แอนดี้จ้ะ แยกกันซื้อจ้ะเพื่อนๆ you you have what you want?
Yep. Sprouts.
เปล่าไว้เลย
Sprouts. Broccoli. Cheese.
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าทุกคนมาถึงบ้านแล้วจ้ะนะ ไปซื้อของมาอย่างที่ถ่ายให้เห็นนั่นแหละจ้ะ ก็ซื้อมานิดหน่อยจ้ะวันนี้ พี่แอนดี้ก็ซื้อชีสมาจ้ะ อันนี้ชีสเอาไว้แบบทำเป็นแซนด์วิชก็ได้จ้ะนะมันเป็นแผ่นมาแล้วเขาสไลด์เป็นแผ่นบางๆมาแล้วจ้ะนะเห็นไหม อาจจะมองไม่เห็นเนาะมันไอ้นี่จ้ะมันแสงสะท้อนจ้ะนะ หรือทำเบอร์เกอร์จ้ะนะ ชีสเนี่ย จอยไม่รู้ราคานะเพื่อนจ่ายคนละครั้งจะจอยจอยก็จ่ายในของจอยจ้ะนะ อันนี้ของพี่แอนดี้ซื้อมาชีสแล้วก็ไอ้นี่จ้ะขนมปังอันนี้จอยชอบจ้ะนะ มันมีแครนเบอรี่ด้วยจ้ะ มีแบบผลไม้จ้ะนะ มีผลไม้เขาใส่ผลไม้ด้วยจ้ะน้องแอนชอบ ก็เราก็มาหั่นเป็นแบบว่าชิ้นที่เราต้องการแล้วทาเนยจ้ะนะ ไม่ทาเนยก็กินแบบนี้เลยจ้ะ ไม่ต้องไปไม่ต้องไปกินกับพวกอย่างอื่นจ้ะนะ อันนี้ก็ปอนด์แปดสิบจ้ะ จะแพงหน่อยจ้ะแล้วก็ซื้อมะเขือเทศมาจ้ะ น้องแอนชอบมะเขือเทศเพื่อนๆก็เลยซื้อมาจ้ะมะเขือเทศ tomato แล้วอ่านก่อน ตรงไหนแล้วเนี่ย ถ้าเพื่อนๆจะให้จอยรีวิวก็ประมาณ <laughs> เพื่อนๆนะ จะเป็นอย่างนี้ทุกทีนะหาสิสิเนี่ย หาไม่เจอหรอกเพื่อนๆเอ้ยนะ อยู่ตรงไหนของโลกก็ไม่รู้เนี่ยเอาเอามันด้วยก่อนนะ มันบอกว่าสลัดสลัดเนี่ยไปก่อนหนึ่งปอนด์หนึ่งปอนด์หนึ่งปอนด์สิบ p จ้ะหนึ่งปอนด์สิบ p นะ ก็ประมาณสี่สิบกว่าบาทจ้ะ ประมาณสี่สิบเอ็ดสี่สิบสองบาทจ้ะ ประมาณนี้จ้ะนะ เพราะค่าเงินไทยตาม rate ของซุปเปอร์ลิตแล้วสี่สิบบาทต่อปอนด์เพื่อนๆนะ ประมาณสี่สิบเอ็ดบาทประมาณนี้จ้ะ ส่วนหมูจ้ะ หมูสับจะซื้อมาสองสองแพ็คจ้ะนะ หมูสับ อันนี้จอยจะมาไว้ทำเกี๊ยวจ้ะนะทำเกี๊ยวอยากกินเกี๊ยวน้ำจ้ะนะ อันนี้แพ็คละปอนด์เก้าเก้าจ้ะปอนด์เก้าเก้านี่ก็ตีไปเกือบแปดสิบบาทจ้ะเพื่อนๆนะ เกือบสิบบาทต่อแพ็คจ้ะนะ ประมาณแปดสิบเกือบแปดสิบบาทนั่นแหละเพื่อนๆ ต่อแพ็คนะ ต่อแพ็คอะเกือบแปดสิบบาท มาม่า มาม่าของไทยจ้ะเนี่ย มาม่าจอยจะซื้อเอาไปกินบ้านย่านะ มันสะดวกดีดีจะไม่ต้องไปทำอะไรมากมายนะ ต้มแล้วก็ ต้มน้ำชงเลยจ้ะนะ อันนี้ห่อละเท่าไหร่นี่เดี๋ยวก่อน มาม่า มันก็เขียนหาอะไรไม่ค่อยเจอเพื่อนๆเอ้ยจอยเนี่ย งง มากกับบินบางทีอะ หาไม่เจอไว้ก่อน <laughs> เห็นเรา noodle มันบอก noodle ไม่เขียนคำว่ามาม่ามันเขียนบอก noodle เพื่อนๆเขียนนี่ก็คือ ห่อละเจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบห้า p จ้ะไม่ถึงปอนด์นะ ห่อหนึ่งไม่ถึงปอนด์จ้ะห่อละเจ็ดสิบห้า p ก็ประมาณสักห่อละสามสิบกว่าบาทประมาณนี้เพื่อนๆนะ ห่อละสามสิบหรือยี่สิบกว่าบาทประมาณนี้จ้ะนะไม่ไม่ถึงไม่ถึงปอนด์จ้ะ นะจ้ะไม่ถึงไม่ถึงห่อละสี่สิบบาท เพราะมันแค่เจ็ดสิบห้า p ต่อต่อซองจ้ะ นั่นแหละ นะวางตรงนี้ อันไหนรีวิวเสร็จก็วางวางไว้แถบนี้จ้ะ เห็ดจ้ะ อันนี้คล้ายๆเขาเรียกเห็ดหอมสดจ้ะนะ เห็ดหอมสด เราจะมาซื้อซื้อมาไว้ทำไส้เกี๊ยวจ้ะนะ ผสมกับหมูสับนะจ๊ะ อันนี้ mushroom mushroom ก็ ปอนด์สี่สิบจ้ะ ปอนด์สี่สิบ p นะ ก็ประมาณ เกือบ แปดสิบบาทจ้ะนะ ประมาณเกือบแปดสิบบาทบ้านเราอะนะ ก็ได้ ไม่เยอะหรอกจ้ะ กี่กรัมเนี่ยหนึ่งร้อยกรัมจ้ะนะหนึ่งร้อยกรัมเกือบแปดสิบบาท เป็นขนมจีนที่จอยจอยใช้นะเพื่อนๆนะยี่ห้อนี้จะดีมากเส้นเล็ก ต้มแป๊บเดียวจะนุ่มเหนียวดีมากเลย ตาดอกกุหลาบนี่แหละนะ อันนี้ก็ ทำมาจากเวียดนามจ้ะนะ อันนี้ก็ อะไรเนี่ยเขาเรียกไลน์ จอยนี่โทษทีนะเพื่อนๆนะ สับสน ไรอันนี้ก็ประมาณ เงินอังกฤษนี่ก็ปอนด์ปอนด์ห้าสิบจ้ะ เกือบแปดสิบแล้วจ้ะเนี่ย เกือบแปดสิบ เงินอังกฤษก็ปอนด์ห้าสิบจ้ะ อ้าวมะนาว มะนาวจ้ะมะนาวสดๆนะ บีบแล้วน้ำเยอะอยู่จ้ะ มะนาวนี่ก็ เนี่ยพวงหนึ่งเนี่ย หนึ่งปอนด์สามสิบห้าจ้ะนะ ก็ประมาณ สี่สิบกว่าบาทจ้ะนะสี่สิบกว่าบาท บ้านเรานะ ได้ประมาณห้าลูกจ้ะ แล้วก็อันนี้ของพ่อใหญ่แอนดี้ไม่รู้เท่าไหร่เพื่อนๆพ่อใหญ่แอนดี้ซื้อมาเนี่ยไหนดูซิ มันชื่ออะไรเนี่ย พี ที เนี่ย พี ที นะ พี ที แอนดี้ซื้ออะไรมั่งก็ไม่รู้เยอะแยะเลยเนี่ย มีแต่สำหรับวิ่งอ่ะเพื่อนๆเอ้ย นะอันนี้จอยก็มองไม่ค่อยเห็นเพื่อนๆตาเนี่ยไม่ค่อยดี ก็ประมาณปอนด์กว่าๆนั่นแหละจ้ะอันเนี้ยนะปอนด์กว่าๆสี่สิบกว่าบาทนั่นแหละจ้ะ กวางตุ้งนี่จอยซื้อกวางตุ้งมาเพื่อนๆผักกวางตุ้ง ผักกวางตุ้งเนาะ กวางตุ้งนี่นะซื้อมากำละเท่าไหร่เดี๋ยวจอยให้ดูเขาเรียกอะไรเนี่ย อันอันนี้กำละปอนด์ยี่สิบจ้ะปอนด์ละกำยี่สิบนะเพื่อนๆนะก็ตกประมาณสี่สิบ บาทกว่าๆเหมือนกันจ้ะนะแต่กว่าเท่าไหร่ก็ไม่รู้จ้ะแต่มันไม่ถึงสองปอนด์มันก็สี่สิบกว่าๆละ ต้นหอมก็ ต้นหอมมาเขียนยังไงให้ดูต้นหอมนี่ ยี่สิบเก้ายี่ยี่สิบเก้าพีจ้ะนะ ก็ประมาณ สิบบาทยี่สิบบาทประมาณเนี้ยเพื่อนๆนะกำนึงเนี่ย แล้วจอยซื้อปลามาด้วยกับคอสปลาคอสเนาะ คอสคอสนี่แหละ อันนี้เก้าปอนด์นะเพื่อนๆนะเก้าปอนด์เก้าสามชิ้นอยู่ข้างในเนี่ยเก้าปอนด์ห้าห้าสิบสามพีจ้ะนะ ก็เป็นเงิน คิดเครื่องคิดเลขก่อน เก้าปอนด์เนาะ แป๊บหนึ่งเก่งด้วย คิดอะไรเนี่ยปวดหัวอยู่ ห้าห้าสิบ สามคูณสี่สิบ สามร้อยแปดสิบเอ็ดบาท จ้ะสองสตังค์ นะสามชิ้นได้สามร้อยสามร้อยแปดสิบเอ็ดบาทสองสตังค์จ้ะเนี่ย แพงอยู่จ้ะเราจะมาทำ fish and chips เพื่อนๆไม่ใช่อะไรหรอกที่ซื้อมา แล้วก็ก็เลยแวะซื้อของในร้านเพื่อนด้วยจ้ะ ร้านเพื่อนที่ขาย ไอ้นี่แหละเนื้อสัตว์นี่แหละจ้ะ ซื้อสเต็กพายมาจ้ะอยากกินสเต็กพาย อันนี้ก็ประมาณปอนด์กว่าปอนด์ยี่สิบจ้ะ สี่สิบกว่าบาทจ้ะอันนี้คือไม่ใช่ของหวานนะเพื่อนนะอันนี้ของคาวนะ เขาก็ข้างในก็จะมีแบบพวกสเต็กพายจ้ะพวกเนื้อจ้ะพวกเนื้อตุ๋นนะจ้ะแล้วเขาก็ใส่ในเนี้ยในแป้งเนี่ย ข้างในแป้งเนี่ย อันนี้เขาเรียกสเต็กพาย หอมเหมือนกันเลยน้ำลายไหลละ อันนี้ก็ sausage roll จ้ะอันนี้ก็ ข้างในก็คือพวกหมูบดพวกไขมันจ้ะนะทุกส่วนทุกส่วนของ ของหมูจ้ะที่เขานำมาบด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  แล้วก็ทำให้มันเป็นเหมือนกับหมูสับนั่นแหละคล้ายๆอย่างนั้นแหละเพื่อนๆแต่ว่าเขาเอาทุกส่วนน่ะที่สามารถมาบดด้วยกันได้ แล้วก็มาทำอย่างเงี้ยจ้ะเขาเรียก sausage roll จ้ะ นะน้องไม้ชอบไง วางตรงนี้ แล้วจอยก็ไปซื้อขาหมูไว้ทำอาหารด้วยจ้ะนะขาหมูไว้ทำอาหารขายนี่แหละ ซื้อมาสองขาเนี่ยเพื่อนๆนะสองขาเนี่ย ประมาณ ยี่สิบปอนด์จ้ะยี่สิบปอนด์พอดี ไม่ถึงยี่สิบปอนด์หรอกขาดอีกประมาณพีเดียวอ่ะเพื่อนๆจะจะยี่สิบเนาะนี่ นี่จ้ะ นี่ นะตีไปยี่สิบปอนด์เพื่อนๆก็ประมาณ แปดร้อยบาทจ้ะนะสองขาเนี่ยแปดร้อยบาท แปดร้อยบาทบ้านเราอ่ะ นะ จอยก็จะมาหั่นมาแล่เอาแต่ช่วงที่ว่าทำอาหารจ้ะนะก็จะเก็บเอาไว้ในช่องแช่แข็งจ้ะ นั่นแหละจ้ะก็มีประมาณนี้เพื่อนๆนะวันนี้ โอเคไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์และกดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้าขอบคุณค่ะ